ครับ สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับเราช่องพังฟ้าใสนะครับ สวัสดียามเย็นครับ อยู่กับสาวน้อยครับ น้องลำพูน สาวน้อยอารมณ์ดีครับนี่ เต้นทั้งวันครับ บรรยากาศยามเย็นนะครับ ที่เห็นเขาโยกก็จะเป็นนิสัยของเขานะครับ ช้างแต่ละเชือกก็บางเชือกก็โยก บางเชือกก็ไม่โยกครับ แต่ละเชือกก็จะโยกไม่เหมือนกันนะครับ ครับบรรยากาศรอบๆมันก็จะเป็นป่าอ้อยกับป่าหญ้าครับ ปลูกไว้เวลาจำเป็นจะได้ตัดมาให้ช้างกินนะครับ กินต้นสับปะรดครับ โยกได้ทั้งวันจริงๆนะครับนี่ ก็จะประมาณนี้ครับ เดินมาแล้ว ไม่มีอะไรกินหรอก มาหาอะไรกินครับว่าแต่จะเอาอะไรมาให้กินครับ ที่เห็นใส่โซ่สองขาไม่ได้ทรมานเขาแต่อย่างใดนะครับ เพื่อป้องกันอันตรายครับผม เผื่อเวลาเขาหลุดเขาอะไรก็จะได้ตามจับง่ายครับ ยังติดที่สองขาเพราะว่าเขายังเป็นช้างที่วัยรุ่นอยู่ครับ ถ้าอย่างกับคุณยายฟ้าใสก็ไม่ใส่ขาเดียวครับตอนกลางคืน นี่เพราะว่าเขายังหนุ่มอยู่ครับ เขาจะไปได้ไกลนะครับ เวลาเขาหลุดเผื่อเขาอะไรครับดูป่าหญ้าป่าอ้อยของเราครับ มีทุกอย่างครับ พืชผักสวนครัวครับ ปลูกไว้กินครับ ต้นอ้อยครับ มีทุกอย่างนะครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากเพียงเท่านี้นะครับ ช่วยติดตามช่องพังฟ้าใสด้วยนะครับ ขอบคุณครับ